เอาลงแล้วก่อน
อันนี้คือมันมาตรฐานของเบาะ
เออ อันนี้เราจะมาสาธิตการปรับเบาะนะครับ
จนว่ารถที่ได้
ตัวนี้รถรุ่นใหม่นะครับ มันสามารถปรับได้นะครับ
อันนี้คือมาตรฐานของเบาะอันบ่ล่ะ
เออ
อันนี้คือเขาปรับ
อันเนี้ยมันอยู่ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เนี่ยฝั่งเนี้ยโยกขึ้น เบาะปรับได้นะครับ นี่
นี่
เออ ตัวใหม่ ตัวใหม่
เอาระดับประมาณแบบที่เขาต้องการนะเจ้า มันก็ขึ้นได้อีกอยู่เนี่ย
นี่ สูงจนท่านเลยวันนี้
เออ เจ้าก็ปรับไอ้นี่เอา เจ้าก็ปรับไอ้นี่เอา
เออ พอดีเลยประเทศพี่
เออ เออ นั่นแหละ ปรับเอา โยกเอา โยกเอา
เออ เจ้าก็ปรับไอ้นี่ข้างหน้า
อันนี้ เอา โตโยต้า Z Edition นะครับ
บ่มาตั้งแต่โดนแล้วล่ะ
มันมีมาตั้งแต่โดนแล้ว
ก็บ่แม่น
อันนี้เดี๋ยวเฮาเฮ็ด
บอกตั้งแต่โดนแล้ว
เออ เฮาเฮ็ดคลิปออกมา เพื่อสำหรับคนที่ไม่รู้ ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าข่อยบ่มีรถใหม่
ก็บ่มา